สวัสดีครับ
สวัสดีวันเสาร์ทุกคน ช่วงนี้อิตาลีเข้าฤดูร้อนอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะ อากาศช่วงเช้าก็ยังเย็นๆสบาย แต่ถ้าช่วงสายๆอ่ะร้อนสุดยอด พวกเราตื่นกันแต่เช้า ขับสกูตเตอร์ไปบ้านพ่อกับแม่ มัมโทรมาหาอนาโตลีบอกว่าให้แวะมาที่บ้าน เพราะว่ามัมซื้อบลูเบอร์รี่ไว้ให้พวกเรา วันนี้อนาโตลีก็ขี่เข้ามาในหมู่บ้าน มันก็ไม่เชิงว่าเป็นหมู่บ้านอ่ะ มันเป็นเหมือนชุมชน มันก็จะเป็นชุมชนที่ถนนตัดเข้ามาอยู่ในหุบเขา อยู่ในเนินเขา แต่ละถนนมันก็เชื่อมต่อออกไปที่ถนนหลักได้ พวกเราไม่ได้มาบ้านพ่อแม่กันแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ แต่ดอกไม้นี่คือโตไวมาก นี่ก็เป็นคุณยายที่อยู่บ้านใกล้ๆพ่อกับแม่ อายุเก้าสิบ เก้าสิบหก แต่ยังแข็งแรงมาก ยังทำสวน แกก็ไปเก็บไข่นะ เลี้ยงไว้หนึ่งตัว ออกไข่วันละฟอง มื้อนี้เราก็กินกันแค่สามคน มัมก็ทำอาหารง่ายๆ เป็นสลัดจากผักในสวนนี่แหละ มีซูกินิ มีหอม แล้วก็เป็นผักสลัด ใส่แตงกวาดอง ใส่ไข่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกจานหนึ่งก็จะเป็นสลัดมะเขือเทศ
Ну,
มะเขือเทศจากในสวน หวานมาก นานาอาอาคอมเมนต์มาว่าเราดูผอมลง ที่จริงเราก็ไม่ได้ผอมลงหรอก แต่ว่าแค่กินอาหารที่เปลี่ยนไป คือเราปรุงน้อยมาก หลักๆแค่เกลือ มันก็เลยดูไม่บวมเหมือนเมื่อก่อนมั้ง วันนี้มัมก็พาเก็บผักในสวนกลับบ้านเยอะเลย มัมก็มาสอนว่าให้พวกเราเก็บอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้นเดือนกรกฎาคมมัมจะไปพักร้อนที่ซิซิลี พวกเราก็ต้องมาดูแลสวน มาเก็บผักทุกๆ สามสี่ วัน ผักในสวนคือโตไวมาก แค่อาทิตย์สองอาทิตย์อะโตขึ้นมากขนาดเนี้ย ขนาดพวกเราไม่ได้เป็นคนปลูกอะ แค่เห็นพวกมันตั้งแต่ตอนเป็นต้นกล้า แล้วคิดดูดิ คนที่เขาปลูกเองอะ มันจะสุดใจแค่ไหน มัมก็เดินไปเด็ดไปเก็บลูกนู่นลูกนี่มาให้พวกเรากิน บอกว่าวิตามิน นี่ก็เอาเก็บ ยังไม่ทันตั้งตัวก็อยู่ในปากแล้วอะ คือไม่มีเวลาได้ปฏิเสธต้องกินอย่างเดียว มะเขือเทศภาษาอิตาลี pomodoro สตรอเบอรี่ fragola อาทิตย์นี้พวกเราก็ไม่ต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อผักเลย
Ecco qua, io poi voglio fare ancora.
เพราะว่าได้ผักสดๆจากสวน ปลอดสารพิษ รู้ที่มา รู้ว่ามันปลูกยังไง โตมายังไง
Dopo, dopo questi mirtilli, io, questi mirtilli dopo crescono così. Visto?
มัมก็เรียกเราไปดูบลูเบอร์รี่นะ Io questi sono mirtilli
Хочешь это попробовать?
อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ที่มัมซื้อไว้ให้พวกเรา สองกิโล มัมซื้อได้ถูกเพราะว่าซื้อจากคนที่เขาไปเก็บบลูเบอร์รี่ในป่า ก็เหมือนเดิมห่อข้าว Sì.
Dopo questo è mio zaino.
นี่ก็เป็นทั้งหมดที่พวกเราได้มาจากสวนแล้วก็บ้านพ่อแม่วันนี้นะ คลิปวิดีโอนี้พวกเราก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เช้าเช้า